แฟนฟิคป๋อจ้าน เรื่องจำเลยหนี้รัก ตอนที่1เอาตัวขัดดอก คุณหมอครับ แม่ผมแล้วครับ เสี่ยวจ้าน ลูกชายคนเดียวของบ้านตระกูลเซียว วิ่งเข้ามาในห้องผู้ป่วยด้วยความทุลักทุเล หลังจากที่ได้รับสายจากพยาบาลว่า คุณแม่ของคุณเสียชีวิตแล้วนะคะ หมอและพยาบาลที่ยืนอยู่หลีกทางให้เสี่ยวจ้านได้เข้าไปหาแม่ แม่ครับ แม่ฟื้นขึ้นมาก่อนสิครับแม่ อย่าเพิ่งทิ้งผมไปนะแม่ แล้วผมจะอยู่กับใครอะ เสี่ยวจ้านกอดแม่ที่นอนนิ่งอยู่บนเตียง เขาร้องไห้ออกมาอย่างหนัก เขากับแม่อยู่ด้วยกันเพียงสองคน ที่บ้านไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากนัก แม่ของเขาป่วยเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้าย ในระหว่างที่รักษาแม่ เสี่ยวจ้านได้หยิบยืมเงินจำนวนมากมาจากมาเฟียคนหนึ่ง เพื่อนำมาใช้รักษาแม่ แต่สุดท้ายแม่ก็จากเข้าไปอยู่ดี หลังจากที่งานขาวดำของแม่เสร็จสิ้น เสี่ยวจ้านเสียใจมาก กินไม่ได้ นอนไม่หลับ ผ่านไปได้เพียงแค่ไม่กี่วัน ก็ต้องโดนตามทวงหนี้จากมาเฟียคนนั้นเสียแล้ว ตอนนี้เสี่ยวจ้านไม่มีกระจิตกระใจที่จะทำอะไรทั้งนั้น ต่อให้คนพวกนั้นเอาชีวิตเขาไป เขาก็ไม่มีเรี่ยวแรงที่จะทำงานหาเงินใช้หนี้ เขามีแม่เพียงคนเดียว ก็ต้องเสียใจมากเป็นเรื่องธรรมดา ต่อไปนี้ ก็ตัวคนเดียวแล้วสินะ เขาพูดบอกกับตัวเอง ผ่านไปได้ไม่นานนัก เสี่ยวจ้านก็เริ่มจะดีขึ้น ไม่ซึมเศร้าแล้ว แต่ก็ยังมีเหม่อลอยอยู่บ้าง ร่างบางรับจ้างทำงานทั่วไป งานจิปาถะเล็กๆน้อยๆก็ทำได้หมด กวาดบ้านล้างจานก็ทำ ขอแค่มีคนจ้าง เพราะเสี่ยวจ้านไม่ได้เรียนจบสูง จึงทำงานได้เพียงแค่เท่านี้ ไม่ได้มีวุฒิการศึกษา ที่พอจะนำไปสมัครหางานดีๆทำได้ รายได้ที่ได้ในแต่ละวันก็น้อยนิด ไม่พอที่จะใช้หนี้ให้กับมาเฟีย อย่างหวังอี้ป๋อเลยด้วยซ้ำ หวังอี้ป๋อ มาเฟียจอมโหด ที่ใครๆในย่านนี้ต่างรู้จักกันเป็นอย่างดีว่าเขาโหดเหี้ยมเพียงใด ใครที่อยากได้เงินก้อนใหญ่ จะเท่าไหร่ก็ให้มาหาเขา เพราะเขามีเงินมากมาย แต่เมื่อถึงเวลานัดคืนก็ต้องคืน ถ้าใครไม่มีคืน ไม่ตายก็บาดเจ็บสาหัส จึงเป็นที่รู้จักกันดีว่าหวังอี้ป๋อคือมาเฟียจอมโหด แถมเขายังมีอิทธิพลเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะตำรวจหรือใคร ก็ทำอะไรเขาไม่ได้ เขาจึงได้ลอยนวลอยู่ทุกวันนี้ นายครับ เด็กที่ชื่อเสี่ยวจ้าน ตอนนี้แม่ของเขาตายแล้วครับ และเขาไม่มีเงินจ่ายหนี้เราด้วย ดอกก็ไม่จ่ายเลื่อนมาหลายงวดแล้วครับ จะให้ผมจัดการยังไงดีครับนาย ลูกน้องคนสนิทเอ่ยถาม ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ช่าง ในเมื่อยืมไปแล้วก็ต้องคืน แต่ถ้าไม่คืนก็ไปลากตัวมันมาสั่งสอนสักหน่อย วังอี้ปอที่นั่งหมุนเก้าอี้เล่นอย่างสบายใจเอ่ยบอกกับลูกน้อง ครับนาย ลูกน้องคนสนิทค้อมหัวเพื่อรับคำสั่งก่อนจะหันหลังเดินออกไป ที่หน้าบ้านของเซียวจ้าน ร่างบางกำลังเปิดประตูเข้าบ้านแต่ก็โดนลูกน้องของวังอี้ปอลากขึ้นรถไปซะแล้วด้านในรถพวกแกเป็นใครจะพาฉันไปไหน เขาถามพลางนั่งนิ่งเสี่ยวจ้านหวาดกลัวแต่ก็ต้องเก็บท่าทีเอาไว้จะแสดงว่าตนอ่อนแอไม่ได้นั่นคือนิสัยของเขาอยู่แล้วด้วยคนพวกนั้นไม่ได้ตอบอะไรกลับมาเพียงแค่จับตัวเสี่ยวจ้านเอาไว้เพราะจู่ๆเสี่ยวจ้านที่เคยนั่งนิ่งก็พยายามหนีตลอดทาง เมื่อมาถึงที่หมายคนพวกนั้นก็ลากตัวร่างบางลงมาจากรถเสี่ยวจ้านมองไปด้านหน้ามันเป็นคฤหาสน์หลังใหญ่แต่ในคฤหาสน์นั้นกลับมีแต่พวกมาเฟียที่ใส่ชุดสูทสีดำยืนเรียงรายอยู่เต็มไปหมดนี่ปล่อยนะ พวกนายจะพาฉันไปไหนกันแน่ เสี่ยวจ้านรู้สึกว่ามันผิดปกติ ที่นี่มันน่ากลัวเกินไปแล้วจึงดีดดิ้นพยายามที่จะหนีอีกครั้งร่างบางเล่นทีเผลอดิ้นจนหลุดและวิ่งหนีแต่การ์ดเยอะขนาดนั้นแต่บอดี้การ์ดเยอะขนาดนั้น จะหนีพ้นได้ยังไง ดื้อมากนักใช่ไหม การ์ดคนหนึ่งต่อยเข้าที่ท้องของเสี่ยวจ้านอย่างแรงทำเอาร่างบางถึงกับขาอ่อนล้มฟุบลงพื้นไปเสี่ยวจ้านตัวบางนิดเดียวจะมีแรงสู้การ์ดตัวใหญ่ๆแบบคนพวกนั้นได้ยังไงกันสุดท้ายแล้วร่างบางก็ต้องโดนหิ้วปีกพาตัวไปยังห้องทำงานของนายใหญ่เสี่ยวจ้านถูกจับทั้งสองบ่ากดลงให้นั่งคุกเข่าและมีการ์ดยืนขนาบทั้งสองข้างอยู่ นายครับ ลูกน้องคนสนิทเห็นว่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วจึงหันมาเรียกเจ้านายอย่างวังอี้ปอร่างหนาค่อยๆหมุนเก้าอี้มาช้าๆและจ้องมองมาที่เสี่ยวจ้าน คุณเป็นใครครับจับผมมาทำไมร่างบางรีบถามไปทันทีเขาไม่เคยเห็นหน้าผู้ชายคนนี้มาก่อนเพราะตอนที่กู้เงินก็ทำเรื่องผ่านทางโทรศัพท์เห็นว่าใครที่จะกู้เงินจากวังอี้ปอจะต้องทำเรื่องผ่านทางโทรศัพท์เท่านั้นส่วนคนที่จะได้เห็นหน้าของเขาก็คือคนที่ชะตากำลังจะขาดทำไมไม่คืนเงินวังอี้ปอเอ่ยถามเสียงแข็ง คืนเงิน เซียวจ้านสงสัยก่อนจะนึกออกว่าตัวเองติดเงินใครอยู่ ผมยังไม่มีครับ ตอบง่ายดีนี่ไม่มีก็ไม่ต้องคืนหรือไงอัดมัน สิ้นเสียงจากเจ้านายลูกน้องก็รุมกระทืบเสี่ยวจ้านทันทีพวกมันทั้งเตะทั้งถีบจนร่างบางนอนตะแคงตัวงอแขนเรียวยกบังหัวบังตัวเอาไว้แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเขาได้มากเพราะยังโดนเท้าหนักๆเตะไปที่ท้องหลายต่อหลายครั้งหวังอี้ปอเห็นว่าเสี่ยวจ้านดูท่าจะไม่รอดจึงสั่งลูกน้อง พอก่อน มันเป็นน้ำเสียงที่นิ่งๆเรียบๆแต่กลับแฝงไปด้วยความเยือกเย็น ครับนาย พวกลูกน้องถอยตัวออกจากตัวเสี่ยวจ้านตอนนี้ดูเหมือนว่าร่างบางจะเจ็บหนักแต่ก็ยังพยายามที่จะลุกขึ้นให้ได้เสี่ยวจ้านมองเห็นลูกน้องชักปืนออกมาแล้ววางมันให้เจ้านายตรงโต๊ะที่เจ้านายนั่งอยู่ <laughs> <laughs> เซียวจ้านจุกจนแทบจะหัวเราะไม่ออกแต่ก็ยังพยายามที่จะหัวเราะมันออกมาทำให้เสียงหัวเราะนั้นมันเป็นเสียงที่ดังกระท่อนกระแท่น จะตายอยู่แล้วมึงยังจะหัวเราะอะไรวะ ลูกน้องคนสนิทของหวังอี้ป๋อด่าทอร่างหนาสงสัยและทำคิ้วขมวดทำไมเซียวจ้านไม่ร้องขอชีวิตเหมือนคนอื่นๆแต่กลับนั่งหัวเราะนั่นทำให้หวังอี้ป๋อนึกสนใจในตัวร่างบางขึ้นมาก็เพราะว่าใกล้ตายไง ฉันถึงได้หัวเราะ <laughs> เซียวจ้านตอบพลางมองลูกน้องคนนั้นโดยไร้ซึ่งความกลัวใดๆหวังอี้ป๋อที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็ขมวดคิ้วด้วยความฉงนใจเพราะว่าเซียวจ้านไม่กลัวตายเลยสักนิด <laughs> น่าสนใจดีนี่ฉันชอบคนที่ไม่กลัวอะไรเลย หวังอี้ป๋อเดินมานั่งยองๆอยู่ตรงหน้าของร่างบางแล้วใช้นิ้วชี้ของตนแตะไปที่ปลายคางของร่างบางพร้อมกับดันให้เงยหน้าขึ้นมามองเขามุมปากที่มีเลือดไหลออกมาเสียยิ้มเบาๆก่อนจะสะบัดใบหน้าหนีหวังอี้ป๋อมองไปที่ลูกน้องเพื่อเป็นการส่งซิกให้รู้ว่าให้ออกไปลูกน้องก็รู้ทันทีเพราะหวังอี้ป๋อจะทำแบบนี้อยู่เป็นประจำทุกคนจึงเดินออกจากห้องไปจนหมดทำให้ตอนนี้ในห้องมีเพียงแค่หวังอี้ป๋อกับเสี่ยวจ้านเท่านั้น นายชื่ออะไร ร่างหนาเอ่ยถามด้วยท่าทีที่กวนๆเสี่ยวจ้าน เขาตอบเสียงผะแผ่วตอนนี้ร่างบางไม่มีแรงแม้แต่จะพูดเพราะเขารู้สึกเจ็บและจุกไปหมด หวังอี้ปอถอนหายใจก่อนจะมองสำรวจไปรอบตัวของร่างบางตัวบางร่างเล็ก สนใจเอาตัวมาขัดดอกให้ฉันก่อนไหมล่ะ พูดจบก็แสยะยิ้มจนเสี่ยวจ้านรู้สึกขยะแขยง <laughs> อีโรคจิต ไม่สนใจงั้นเหรอ แต่ก็ไม่ทันแล้วล่ะเพราะว่าวันนี้ นายจะต้องมาขัดดอกให้ฉัน พูดจบก็หัวเราะลั่นนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาทำแบบนี้มีหลายคนที่ตกเป็นเหยื่อและคนพวกนั้นก็ไม่เคยรอดกลับไปบางคนก็โดนทรมานจนตายแต่บางคนก็ฆ่าตัวตายไปเองใครมันจะไปทนให้มาเฟียอย่างเขาย่ำยีได้จึงเลือกที่จะยอมตายซะดีกว่าเสี่ยวจ้านเริ่มกลัวแต่ก็ต้องเก็บอาการเอาไว้ก่อนที่จะเริ่มบทสนทนาอย่างจริงจังคุณปล่อยผมไปก่อนเถอะนะแล้วเดี๋ยวผมจะหาเงินมาใช้หนี้ให้ผมใช้ให้แน่นอนคุณไม่ต้องห่วงเสี่ยวจ้านพูดย้ำเพราะกลัวว่าอีกคนจะไม่เชื่อใจแต่นั่นมันก็ไม่ได้สำคัญอะไรกับคนอย่างหวังอี้ปอ ร่างหนาไม่ชอบการพูดคุยที่มันยืดเยื้อสักเท่าไหร่ไม่รอให้เสี่ยวจ้านพูดจบเขาก็จับตัวร่างบางยกขึ้นไปไว้ที่โซฟาเสี่ยวจ้านเป็นคนตัวบางมากตัวจึงไม่ค่อยหนักทำให้หวังอี้ปอยกตัวเสี่ยวจ้านได้สบายๆก่อนจะกดบ่าร่างบางให้นอนลงไปที่โซฟาอย่างแรงโอ๊ยมันเจ็บนะ ร่างบางร้องท้วง ถ้าไม่อยากเจ็บก็อย่าดื้อสิ ฉันจะได้ทำเบาๆ มือหนาลูบไปที่หน้าเนียน พร้อมกับใช้ปลายนิ้วเกลี่ยเช็ดคราบเลือดที่มุมปาก แต่เซียวจ้านรีบสะบัดหน้าหนี แต่ทว่าตรงกลางกลายของอีกฝ่ายมันตื่นตัวขึ้นมาแล้วทำให้การสะบัดใบหน้าหนีนั้น สายตาดันมองไปเห็นเป้ากางเกงที่นูนขึ้นมา และในจังหวะนั้นร่างหนาก็นำมันมาถูกับขาของร่างบางที่ตอนนี้นอนอยู่บนโซฟา โดยมีตัวเขาคร่อมทับร่างของเซียวจ้านเอาไว้อยู่ ร่างบางถึงกับสะดุ้งตกใจ พร้อมดวงตาที่เบิกกว้าง ร่างหนาโน้มตัวลงใบหน้าซุกเข้าที่ซอกคอขาวทำเอาคนร่างเล็กถึงกับขนลุกไปทั้งตัว แต่ด้วยความกลัวที่อยู่ในใจลึกๆ ร่างบางจึงรีบคิดหาคำพูดมาเอ่ยท้วง เพื่อให้อีกฝ่ายหยุดการกระทำตรงหน้าหยุดก่อน คุณปล่อยผมไปเถอะ หวังอี้ป๋อไม่ฟังที่อีกคนเอ่ยขอร้อง เขาจับมือเล็กเอาไว้แน่น และชโลมจูบไปที่ซอกคอขาว นั่นทำให้ร่างบางเริ่มมีน้ำตาไหลนองใบหน้า ร่างกายเริ่มที่จะสั่นเทาเพราะความกลัว ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยมีผู้ชายคนไหนทำกับเขาแบบนี้มาก่อนเลย ปล่อยผมไปเถอะนะ ขอร้องละ ถ้าคุณกลัวว่าผมจะไม่กลับมาใช้หนี้แล้วก็ ให้ผมทำงานใช้หนี้อยู่ที่นี่ก็ได้นะ เสี่ยวจ้านยื่นข้อเสนอ ไม่จำเป็น ฉันมีคนใช้งานเยอะแล้ว งั้นคนสวนล่ะ มีแล้ว คนใช้ก็ได้นะครับ ให้ผมคอยซักผ้า ล้างชามทำความสะอาดบ้าน ฉันชอบอยู่คนเดียว แต่ถ้าชอบอยู่คนเดียวทำไมมีลูกน้องเต็มบ้านเลยล่ะครับ เฮ้ยก็นี่มันที่ทำงาน แต่ว่าผมทำกับข้าวอร่อยนะ กวาดบ้านล้างจานก็ทำได้ดีมากเลย แล้วผมก็ซักผ้าสะอาดมากๆด้วย หรือไม่ก็ ไว้รำคาญ วังอี้ป๋อผละตัวเองลุกขึ้นด้วยความหงุดหงิด เสี่ยวจ้านรีบลุกนั่ง พร้อมกับจัดเสื้อตัวเองให้เข้าที่ เอาแต่พูดอยู่นั่นแหละ เสียอารมณ์หมด วังอี้ป๋อยืนเท้าสะเอวหันหลังให้เสี่ยวจ้าน เขายืนนิ่งอยู่สักพัก นั่นก็เพราะกำลังระงับอารมณ์ตัวเองอยู่ ก่อนจะหันกลับมาหาร่างบางอีกครั้ง อยากเป็นคนใช้นักใช่ไหม อีป๋อเอ่ยถามเสียงดุ ร่างบางก็รีบพยักหน้ารับ ได้ งั้นเริ่มตอนนี้เลย ฉันหงุดหงิดร้อนไปหาอะไรเย็นๆมาให้กินเดี๋ยวนี้เลย อีป๋อตวาดเสียงดังใส่ ความใคร่ก็ไม่ได้ปลดปล่อย แถมยังมาเจอคนเรื่องมากพูดเยอะอย่างเซียวจ้านอีก ร่างบางทำท่าเงอะงะ ในหัวก็คิดว่าห้องครัวอยู่ที่ไหน ไปเร็วๆสิ วังอี้ป๋อตวาดเสียงดังลั่นทำให้ร่างบางสะดุ้งจนสุดตัว และรีบสาวเท้าเดินไปเปิดประตู แต่ทว่า เดี๋ยว สิ้นเสียงนั้นเซียวจ้านก็ต้องหยุดชะงัก มือจับอยู่ที่ลูกบิดพร้อมจะเปิด แต่ก็ต้องค้างมันเอาไว้ ถ้าคิดหนีแล้วก็ วังอี้ป๋อพูดยังไม่ทันจบ ก็โดนอีกคนพูดสวนขึ้นมา ผมไม่หนีหรอกครับ ถ้าผมหนี เดี๋ยวผมก็โดนลูกน้องของคุณลากตัวกลับมาอยู่ดี ฉลาดดีนี่ วังอี้ป๋อยกยิ้ม ก่อนจะผายมือให้อีกคน เพื่อเป็นการบอกว่าให้ออกไปได้ ตัดมาที่ครัวที่ตอนนี้เสี่ยวจ้านหาอะไรในครัวไม่มีเลยสักอย่าง นอกจากน้ำเปล่า ที่นี่ไม่มีของกินอะไรเลยฮะ นี่เขากะจะแกล้งกันใช่ไหมเนี่ย เสี่ยวจ้านมองสำรวจไปจนรอบแล้ว แต่ทว่ามันกลับว่างเปล่า ไม่มีอะไรให้นำมาทำอาหารหรือของหวานได้ เขาจึงเลือกที่จะเปิดตู้เย็นแล้วหยิบน้ำเปล่าออกมา กินน้ำเปล่านี่แหละ อยากกินอะไรเย็นๆไม่ใช่เหรอไอ้โรคจิต ใส่น้ำลายให้กินด้วยดีไหมนะ เสี่ยวจ้านหัวเราะคิกคัก เสียงเคาะประตูดัง พร้อมกับเสี่ยวจ้านที่เดินเข้ามาด้วยความทุลักทุเล เพราะเขายังจุกอยู่ ร่างบางเอาน้ำเปล่าวางลงบนโต๊ะ เสร็จสรรพก็หันหลังเดินกลับ แต่มีท่าทีกล้าๆกลัวๆในใจก็คิดหวังว่าอย่าให้ไอ้โรคจิตคนนั้นเอ่ยเรียกร้องเขาเอาไว้เลย แต่ทว่ามันกลับเป็นเช่นนั้น เดี๋ยว หวังอี้ป๋อเอ่ยเสียงดุ เสี่ยวจ้านค่อยๆหันกลับมาด้วยความสั่นเทา พลางก้มหน้าหลบสายตาของหวังอี้ป๋อที่กำลังมองจ้องเขาอยู่ นี่คือน้ำเปล่า หวังอี้ป๋อถามพลางมองที่แก้วน้ำนั้นด้วยความไม่สบอารมณ์ ก็ใช่ไงครับ ร่างบางตอบแบบกล้าๆกลัวๆมีใครอยู่ข้างนอกไหม สิ้นเสียงตะโกนของหวังอี้ป๋อลูกน้องคนสนิทก็เปิดประตูเข้ามาทันที ครับนาย เขาค้อมหัวและรอรับคำสั่งจากเจ้านาย เอาตัวไปขัง เสี่ยวจ้านตกใจ เขาคิดว่าทำไมอี้ป๋อถึงกลับคำหรือเป็นเพราะว่าเขาเสิร์ฟน้ำเปล่า แทนที่จะเป็นอย่างอื่นเช่นขนม หรืออะไรที่ไม่ใช่แค่น้ำเปล่า ก็ไหนคุณบอกว่าให้ผมเป็นคนใช้ไง แล้วทำไมถึงจะขังผมเอาไว้ล่ะ เสี่ยวจ้านถามกลับแบบลืมกลัว วังอี้ป๋อที่นั่งเช็คชื่อลูกหนี้บนโต๊ะทำงานกลอกตามองมาที่ร่างบางทำให้ร่างบางไม่กล้าที่จะพูดต่อก่อนจะผายมือบอกให้ลูกน้องพาตัวเสี่ยวจ้านไป ลูกน้องคนสนิทดึงแขนเสี่ยวจ้านพลางลากตัวเขาไป ปล่อยฉันนะ อย่าขังฉันนะ ฉันไม่อยากโดนขัง ร่างบางพยายามดึงยื้อไม่ยอมที่จะไปง่ายๆ แต่ทว่าก็มีเสียงเรียกดังขึ้นทำให้เสี่ยวจ้านยิ้มออกทันที เพราะคิดว่าอีกฝ่ายน่าจะเปลี่ยนใจ เดี๋ยว พาไปขังไว้ที่ห้องฉัน จบประโยคนั้นร่างบางก็หุบยิ้มทันที พลางคิดว่านี่มันหนักกว่าเดิมอีก ครับนาย ลูกน้องค้อมหัวเล็กน้อยก่อนจะพาตัวเสี่ยวจ้านไป แต่ทว่าร่างบางยังยื้อยุดและพยายามที่จะคุยกับหวังอี้ป๋อให้ได้ ไม่นะทำไมผมต้องไปห้องคุณล่ะ นี่คุณหวังอี้ป๋อเสี่ยวจ้านโดนลากออกไปไกลจากหวังอี้ป๋อเรื่อยๆ แต่เขาก็ยังตะโกนไม่หยุด เมื่อลูกน้องพาเสี่ยวจ้านเดินมาถึงห้องนอนของเจ้านายแล้ว เขาก็ถูกฝ่ามืออันใหญ่ผลักตัวเขาให้เข้าไปด้านในห้อง ก่อนที่ประตูจะถูกปิดใส่ใบหน้า พร้อมกับลูกน้องอีกสองคนที่ยืนเฝ้าอยู่หน้าห้อง เสี่ยวจ้านโดนขังไว้ในห้องนอนของหวังอี้ป๋อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ย้อนกลับไปตอนที่เสี่ยวจ้านอยู่ในครัว หวังอี้ป๋อได้นั่งดูพฤติกรรมของเสี่ยวจ้านผ่านภาพจากกล้องวงจรปิดที่โชว์อยู่ในจอคอมบนโต๊ะทำงาน เสี่ยวจ้านไม่ได้พยายามที่จะหนีเหมือนคนอื่นที่เคยมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ แต่เสี่ยวจ้านกลับยืนร้องไห้ ถ้าหากเป็นคนก่อนๆที่เคยมาที่นี่ป่านนี้คงวิ่งออกไปเจอลูกกระสุนที่ด้านนอกแล้วและยังตอนที่หวังอี้ป๋อจะปล้ำอีกถ้าเป็นคนอื่นก็แทบจะเสนอตัวให้เพื่อที่ตัวเองจะได้รอดแต่เซียวจ้านกลับต่างออกไปความคิดของหวังอี้ป๋อในตอนนี้ร่างบางดูดีดูแปลกไม่เหมือนใครและเขาก็นึกสนใจในตัวร่างบางมากขึ้นตอนนี้เซียวจ้านนั่งร้องไห้เพราะกำลังคิดว่าควรจะทำอย่างไรดีจะหนีดีไหมเพราะต่อให้ตายก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรจะได้ไปอยู่กับแม่บนสวรรค์ซะเลยแต่อีกใจก็พลันคิดถึงคำที่แม่บอกถ้าแม่ไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้ว ลูก ต้องอยู่ต่อไปให้ได้นะอย่าเสียใจนานนักล่ะ ชีวิตของลูก ยังคงต้องเดินต่อไป แม่ จะคอยอยู่กับลูกเสมอร่างบางจึงตัดสินใจที่จะอยู่บนโลกใบนี้ต่อไปเพราะถึงยังไงก็ไม่มีปัญญาหาเงินมาใช้หนี้ให้ทันตามเวลาที่กำหนดเอาไว้อยู่ดีหรือถ้าหวังอี้ป๋อไม่พอใจอยากจะฆ่าเขาทิ้งไปซะก็ไม่เป็นไรเพราะยังไงชีวิตนี้ก็ไม่มีใครเหลืออีกแล้ว ห้องนอนของหวังอี้ป๋อ ในห้องน้ำหลังจากที่ร่างบางล้างหน้าล้างตาล้างเลือดบนใบหน้าของตัวเองเสร็จสรรพเขาก็เปิดเสื้อขึ้นเพื่อดูที่หน้าท้องที่ตอนนี้มันมีรอยช้ำม่วงเป็นวงกว้างเจ็บชะมัดเลย มือบางลูบหน้าท้องตัวเองเบาๆพลางเลื่อนสายตาจากหน้าท้องขึ้นมามองใบหน้าตัวเองในกระจกหลังจากนั้นเขาก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยเดินดูนั่นนี่ไปทั่วห้องเวลาผ่านไปพักใหญ่หวังอี้ป๋อก็เข้ามาในห้องเพราะนี่มันก็ดึกมากแล้วคงได้เวลาพักผ่อนเสี่ยวจ้านนอนตะแคงหลับอยู่บนเตียงหวังอี้ป๋อมองดูคนที่หลับแล้วรู้สึกว่าร่างบางช่างน่าเอ็นดู ร่างหนาเดินเข้ามาใกล้นั่งยองๆลงข้างเตียงฝั่งที่เสี่ยวจ้านนอนอยู่พลางใช้นิ้วเขี่ยปลายผมที่บดบังใบหน้าหวานออกและใช้นิ้วโป้งวนลูบที่แก้มบางเบาๆก่อนจะก้มลงประกบจูบให้กับร่างบางปากของทั้งคู่ประกบเข้าหากันแต่ยังไม่ทันที่จะได้ทำอะไรไปมากกว่านั้นเสี่ยวจ้านก็ลืมตาตื่น นี่คุณทำอะไรนะ ไหนบอกว่าจะให้ผมเป็นคนใช้ไงทำไมคุณถึงได้ทำแบบนี้ล่ะเสี่ยวจ้านเอ่ยโวยวายพลางรีบลุกขึ้นและใช้ปลายนิ้วแตะไปที่ปากของตัวเองหวังอี้ปอลุกขึ้นเดินตรงไปที่ห้องน้ำโดยไม่ได้ตอบคำถามของเสี่ยวจ้านทำให้ร่างบางมองตามแบบไม่ละสายตาก่อนจะเห็นร่างหนาที่ยืนหันหลังอยู่เอี้ยวหน้ามามองตนมาอาบน้ำให้ฉันหน่อยร่างหนาเอ่ยบอกพลางถอดเสื้อออกจากตัว ฮะ อาบน้ำให้คุณงั้นเหรอ โตจนป่านนี้แล้วคุณอาบเองไม่เป็นหรือไง ร่างบางแอบนึกสงสัยแต่ถ้าหากว่ามันเป็นการใช้หนี้อย่างหนึ่งเขาก็พอจะทำได้อยู่ทำไม จะไม่ทำหรือไง เดี๋ยวฉันจะหักหนี้ให้10,000เลยอะถ้านายยอมมาอาบน้ำให้ฉัน หวังอี้ปอพูดจบพร้อมกับกางเกงที่ร่วงลงพื้น สายตาของร่างบางเบิกกว้าง มองร่างหนาที่มีรอยแผลเป็นเต็มแผ่นหลังไปหมด พลางกลืนน้ำลายไปอึกใหญ่ หวังอี้ปอเห็นว่าคนข้างหลังเงียบไป จึงเสนอหักหนี้เพิ่มให้อีก งั้นหัก20,000ก็ได้ ร่างบางตกใจแค่อาบน้ำก็หักหนี้ได้ตั้ง20,000แต่เขาคงไม่เข้าใจความหมายที่หวังอี้ปอจะสื่อ เพราะมันไม่ใช่แค่การอาบน้ำธรรมดาเหมือนปกติที่ใครๆเขาทำกัน แค่อาบน้ำให้ ก็ลบหนี้ได้ตั้ง20,000เลยเหรอ อาบให้ก็ได้วะ ยังไงก็ผู้ชายเหมือนกันนี่นะ ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย ค่ะ แล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับจำเลยหนี้รักตอนเอาตัวขัดดอก เรื่องนี้เดี๋ยวก็ได้ทำการอัดเสียงใหม่อีกครั้งนะคะ เพื่อที่จะนำมาลงให้ฟังกัน แต่อีกช่องหนึ่งก็คือช่องปั่นฟิกจนขอบตาดำ แล้วก็เรื่องนี้ที่อยู่ในช่องนั้นเป็นการพากย์เสียงเมื่อหลายปีที่แล้วนะคะ ซึ่งเสียงพากย์ก็ ยังไม่ค่อยเก่งอะเนาะ แต่ตอนนี้ก็มีความพัฒนาขึ้นมาเยอะแล้วนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะพอใจกับการพากย์ของเดียนะคะ เอาละค่ะ ยังไงก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วกันเนาะ แล้วไว้มาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ